สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นี่เป็นคลิปที่สองสำหรับวันนี้นะครับ ถามว่าวันนี้ทำไมจะต้องมาพูดถึงเรื่องเขมรโดยเฉพาะยิ่งเรื่องการไปศาลโลกนะครับ สภาล่างสภาสูงของเขมรเนี่ยนะครับเขามีการประชุมด่วนไปเมื่อวานนี้นะครับมติเป็นเอกฉันท์คือควรที่จะนำเรื่องปัญหาชายแดนฟังดีๆนะครับเขาใช้เขาใช้คำว่าปัญหาชายแดนนั่นหมายถึงว่าทุกจุดที่มีปัญหาหรือที่ไม่มีปัญหาเขาลากมาหมด เขามั่นใจอย่างเดียวเลยว่าเขาไปขึ้นศาลโลกยังไงเขาก็ชนะแน่แต่ความจริง มีหนึ่งเดียว ความจริงนายฮุนเซนนายฮุนมาเน็ตนี่นะครับเขาไม่ได้อยากที่จะมาอะไรกันมากมายหรอกเพียงแต่ว่าเขาต้องลากเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกเพราะเขารู้อยู่ว่าทางยุทธการฝ่ายปฏิบัติการยังไงทางทหารเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้แน่นอนแล้วเขาถ้าสู้กับเราจริงๆเขาหนัก และที่สำคัญนายฮุนเซนมีความหวาดผวาว่ามันอาจจะมีลูกหลงนะฮะลูกหลงไปหล่นใส่บ้านตัวเองเนี่ยเขากลัวตรงนี้เขาก็เลยไม่พยายามที่จะมาก่อปัญหาอะไรให้มากมายวิธีการสยบปัญหาทั้งหมดของตระกูลฮุนก็คือลากไปศาลโลก ถามว่าลากไปศาลโลกแล้วเขาได้ประโยชน์ไหมไม่ได้ เขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่นำเรื่องราวเหล่านี้นะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนระหว่างไทยเขมรเนี่ยไปศาลโลกเลยเขาไม่ได้อะไรเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้เลยเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะ รักษาบัลลังก์ของเขา วันนี้เขมรเนี่ยนะตระกูลฮุนเขาไม่ได้มาสู้กับเราโดยตรงนะถ้าเรามองภาพรวมดีๆเนี่ยเขาไม่ได้มาสู้กับเราโดยตรงแต่เขาหวังว่าของเราเนี่ยถ้าเกิดเขาชนะขึ้นมามันเป็นแค่ของแถมเท่านั้นเอง แต่ของจริงคือเขาสู้อยู่กับนายสมรังสีเขาสู้อยู่ตรงนั้นนะเพราะนายสมรังสีก็ใช้วิธีการเดียวกันกับที่นายฮุนเซนเคยทำมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนี่แหละที่เขาเรียกว่าเวรกรรมกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมือนแรงกรรมไม่มี นะครับมันเป็นแบบนี้ฮะฮุนเซนต้องการแสดงภาพลักษณ์ในเรื่องของการรักชาติรักแผ่นดิน วันนี้หอกของใครก็ปักอกคนคนนั้นฮุนเซนก็โดนปักอกด้วยหอกของตัวเองโดยมีนายสมรังสีเป็นคนเอาหอกของนายฮุนเซนปากับใส่ปักอกนายฮุนเซนเอง ดังนั้นนายฮุนเซนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาบัลลังก์ตัวเองเอาไว้เพื่อให้ลูกแน่นอนครับในยุคนี้ฮุนเซนอาจจะกลับมานั่งบัลลังก์เองไม่ได้นะครับอาจจะต้องยกให้ลูก ฉะนั้นการเขาการที่เขาต้องยกให้ลูกเขาต้องสร้างเขาต้องปูพื้นให้มันแน่น ทุกวันนี้สถานภาพการยอมรับตัวนายฮุนมาเน็ตเองในระหว่างกองทัพเขมรเองและในระหว่างการเมืองของเขมรเองก็มีเสียงแตกแยกนะครับไม่รับนายฮุนเซนไม่ยอมรับก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับนั้นบารมีที่ผมพูดถึงบารมีของนายฮุนมาเน็ตนะมันตั้งหลายคลิปแล้วเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่านายฮุนมาเน็ตไม่มีบารมีเลยแม้แต่น้อยอยู่ด้วยเพราะบารมีพ่อ ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดนายฮุนเซนก็ต้องบอกนายฮุนมาเน็ตให้ทิ้งสูทมาสวมชุดทหาร แล้วนับจากนี้จะต้องเดินทางไปเยี่ยมทหารจะต้องเดินทางไปให้กำลังใจทหารเพื่อสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาใหม่ และสุดท้ายท้ายที่สุดนายฮุนเซนก็จะเป็นไงครับก็จะปกปักรักษาราชบัลลังก์ของตัวเองให้กับตระกูลตัวเองโดยการลากเรื่องนี้ไปศาลโลกเพื่อจะได้เพราะเขาไปศาลโลกเนี่ยเขาจะได้ซื้อเวลาได้นาน คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปศาลโลกแล้วนายสมรังสีก็จะตีต่อไม่ได้ จะตีต่อไม่ได้เพราะเรื่องมันจะเงียบอยู่ตรงนู้นฮุนเซนก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยถอนตัวออกมาทุกทุกอนุสัญญานะครับ ประเทศไทยเนี่ยเราถอนตัวออกจากทุกอนุสัญญาคืออย่างนี้ฮะ เวลาเราถอนตัวออกจากศาลโลกเนี่ยมันจะมีมันมันจะมีเรื่องของอนุสัญญาเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่มันมีอยู่ที่เราเคยทำไว้อยู่ แต่ตอนนี้เราถอนหมดแล้วถามว่าฮุนเซนรู้ไหมรู้ คนเขมรไม่รู้คนไทยก็ยังจะไม่รู้นะครับว่าเรามีเรื่องของอนุสัญญาอีกหลายฉบับเลยที่เราไปยอมรับอำนาจของศาลโลกในทุกๆเรื่องเนี่ยเราถอนแล้ว ในอนุสัญญาบางเรื่องเราถอนแล้ว ยอมรับอำนาจโดยโดยบังคับเราถอนแล้ว เราถอนออกทุกสิ่งทุกอย่างนะ ฉะนั้น นะครับนายฮุนเซนก็จะแสดงละครนะครับให้คนเขมรดูต่อไปว่า หลังจากนี้แล้วเราได้นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลโลก นะครับแต่จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ไม่รู้อยู่ที่ศาลโลกจะเป็นคนเรียกเรื่องขึ้นมา นั่นคือประเด็นที่เขาเขาซื้อเวลาและอีกเรื่องหนึ่งพอเห็นว่าจวนตัวแล้วรู้สึกว่านานเกินไปกระแสรักชาติตกแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปจี้ที่สหประชาชาติเขาจะใช้มาตรา เก้าสิบสาม แห่งสหประชาชาติว่า ประเทศไทยหรือประเทศสมาชิกที่เป็นสมาชิกของ ยู เอ็น เนี่ย จะต้องยอมรับอำนาจศาลโลก เห็นไหมฮะฮุนเซนก็จะเล่นตรงนี้อีกแต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะไปนะเขาไม่ได้คาดหวังหรือเผลอๆเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ไปแต่เขาก็จะหยิบประเด็นเนี้ยหยิบกันขึ้นมาเล่นอีกมันเห็นได้ชัดเจนเลยฮะว่าเนี่ยคือการเมืองรักษาอำนาจของครอบครัวตระกูลฮุน ทั้งนั้นเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไทยเลย เพียงแต่ว่าไทยเนี่ยมันเป็นมันเป็นตำบลกระสุนตกที่มันอยู่ใกล้กับเขมรมากสุดแล้วรัฐบาลเราอ่อนแอถึงขีดสุดฉะนั้นการหยิบประเทศไทยเข้าไปเล่นในการเมืองของเขมรมันจึงเป็นเรื่องง่ายสุดและอ่อนไหวสุด เห็นไหมครับฉะนั้นเราเราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อเราจะต้องไม่หลงประเด็นของเขมร นะครับถ้าวันนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยได้รู้รายละเอียดแบบนี้มากๆเข้าคนไทยก็จะสบายใจขึ้นแน่นอนครับปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายนะสาราตีมุก เป็นของไทยหมด ไม่มีวันเป็นของเขมรแล้วสิ่งที่เขมรมันไปถ่ายลงถ่ายรูปมันไปถ่ายอยู่ในมุมของมัน คุณดูดีๆนะครับเรามีศาลาตีมุกเรามีสามด้าน เรามีสามเหลี่ยมสามด้านสามเหลี่ยมมรกตก็คือซีกซีกหนึ่งเป็นของสปปลาวอีกซีกหนึ่งมันเป็นของไทยแต่อีกซีกหนึ่งมันเป็นของเขมรมันก็ไปถ่ายอยู่ซีกเนี้ยแต่ซีกไทยมันเข้ามาถ่ายไม่ได้ นะเพราะทหารไทยตอนนั้นเขาไม่อนุญาตให้เข้ามาถ่าย และที่สำคัญการที่มันไปถ่ายที่ศาลาตีมุกที่มันไปถ่ายปราสาทพระวิหารได้เพราะมันใช้ฮอบินเข้าไปจอด มันทำให้ทหารเราเนี่ยขึ้นไปกดดันตรงนั้นไม่ทันมันทำให้ทหารเราเนี่ยวิ่งขึ้นไปห้ามไม่ทัน อย่างกรณีปราสาทพระวิหารเราก็ไปไม่ทันครับมันไปฮอ แต่ตาเมืองธมมันไปไม่ได้เพราะลานจอดฮอไม่มีปราสาทเมืองต้นนี่ก็เหมือนกันไม่มีลานจอดฮอฉะนั้นนายฮุนเซนต้องเดินทางด้วยรถแต่ว่ากำลังทหารเรารู้เรื่องหมดแล้วสายข่าวเรารายงานว่ามันจะมาพอมาเสร็จเราวางกำลังทหารล้อมไว้ตรงนั้นไงฮุนเซนมันก็เลยไม่กล้าเข้ามามันเลยถ่ายไม่ได้ มันถึงโกรธเราอยู่ทุกวันนี้ไง จริงไหมครับมันถึงส่งเนี้ยวงเอาคนขึ้นไปร้องเพลงมันถึงส่งเนี้ยวงเอาพระเอาคนขึ้นไปใส่ซัมป๊อตแล้วไปถ่ายรูปทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ทั้งพระทั้งชีทั้งเณรมันไปถ่ายอยู่ตรงนั้นหมด นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขมรทำไม่สำเร็จแล้วเขาก็ติดอกติดใจเขาเจ็บใจกับกองทัพไทยอยู่ทุกวันนี้เหมือนกับไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยในเกลียดคนไทยก็เพราะคนไทยไปรู้ทันมันไง นี่แหละครับทั้งทั้งที่มันอยากจะได้ของเราจะตายหาแต่สุดท้ายไอ้เตี้ยก็ต้องไปแอบทำที่บ้านมันเอง นี่คือสิ่งหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกคนไทยทุกคนว่าไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างเราถอนออกหมดตั้งแต่ ตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์ศูนย์สองเราถอนออกหมดแล้ว อนุสัญญาต่างๆนะครับเราก็ชี้แจงไปแล้วในสมัยของคุณ เศรษฐาทวีสิน ก็ไปถอนเรื่องของอนุสัญญาออกหมดเลยบอกเราไม่ยอมรับแล้วนะเราไม่เอาแล้วนะ นะครับแม้กระทั่งกฎหมายนะครับกฎบัตรนะครับ ของ ยู เอ็น ที่บอกว่าประเทศสมาชิกต้องไปยอมรับภาคบังคับกับศาลโลกเนี่ย นะครับแต่ในในในภาคบังคับเนี่ยเขาก็มีอนุออกมาอีกว่าจะยกเลิกก็ได้จะไม่เอาเลยก็ได้จะเลิกไปเลยถาวรก็ได้ ฉะนั้น เราแค่นั่งเฉยๆดูเขมรเล่นจำอวดหลอกกันเองสบายใจกว่าเยอะเชื่อผมเถอะครับทุกคนสบายใจได้แม่ทัพภาคที่สองก็ต้องก็ก็สบายใจได้ และที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดแผนที่หนึ่งต่อสองแสนไม่มีอยู่จริงนะครับไม่มีอยู่จริงในเขมร เพราะในกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมันบังคับให้คนเขมรใช้พื้นที่ไอ้ให้ใช้แผนที่หนึ่งต่อหนึ่งแสนเท่านั้นนะครับไอ้หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยนะครับฝรั่งเศสมันเขียนมาหลอกเอาตอนหลังนะครับแต่ตอนที่บังคับใช้รัฐธรรมนูญในเขมรเนี่ยนะครับคนที่ร่างรัฐธรรมนูญให้เขมรก็คือคนฝรั่งเศสใช้หนึ่งต่อหนึ่งแสนครับไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนศาลโลกโดนต้มนะฮะศาลโลกโดนต้มหรือศาลโลกอาจจะยอมเป็นพวกมันเพื่อไปรับผลประโยชน์จากเขมรก็เป็นได้เพราะเขมรเขามีแร่ทองคำเนี่ยเขามีเหมืองทองคำเขาอยู่อะไรอยู่นะครับอันนี้สบายใจได้ครับหนึ่งต่อสองแสนจบนะฮะเรียบร้อยครับเขารัฐธรรมนูญของเขมรบังคับให้เขมรใช้แผนที่หนึ่งต่อหนึ่งแสนเท่านั้น แล้วใช้ในราชอาณาจักรตัวเองไม่สามารถที่จะเอามาใช้กับแผนที่นะครับที่เป็นแผนที่สากลได้ นั่นมันหมายถึงยังไงครับมันหมายถึงว่าคุณใช้แผนที่ไว้เฉพาะวัดวัดที่ทำนาซื้อขายที่ดินกันในประเทศคุณในเมืองของคุณนั่นแหละ แต่คุณจะเอามาใช้กับสากลโลกไม่ได้เพราะเขาใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นเท่านั้นเองอันนี้เป็นข่าวดีของคนไทยจงฟังไว้ครับเรื่องนี้แม่ทัพภาคที่สองก็รู้เขาเตรียมจะไปสู้เรื่องนี้เหมือนกันโดยเอารัฐธรรมนูญของเขมรเนี่ยมาฆ่าเขมรเองครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ที่ขึ้นตามที่อยู่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ